พระขุนแผนเสน่ห์ยาแฝด ผงสุริยันจันทรา หลวงพ่อจืด วัดโพธิเศรษฐีวนาราม พุทธคุณในด้านความเมตตามหานิยม ค้าขายโชคลาภ เป็นมหาเสน่ห์แก่ผู้บูชา ทำให้รักกัน และเป็นที่รักใคร่ชอบพอของผู้อื่นมากมาย ใครก็เอ็นดู เอาอกเอาใจเราสารพัดอยากให้อะไรดีๆสำหรับเราเสมอ เรื่องเลวร้ายไม่มีเลย จะพูดจะคุยกับใคร เขาก็เมตตามหานิยมชมชอบเราไปหมด ไปสัมภาษณ์ไปพบเจ้านาย ไปพบผู้บังคับบัญชา เขาจะเห็นเราดีไปหมด หลวงพ่อจืดวัดโพธิเศรษฐีวนาราม จัดเป็นพระเกจิชั้นแนวหน้าของเมืองไทย ในยุคอดีต ที่มีจริยวัตรงดงาม เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้าน ท่านเป็นพระที่มีเมตตาสูง ทำบุญช่วยสนับสนุนกิจการงานของสงฆ์เผยแผ่พระพุทธศาสนา ระยะเวลาที่ผ่านมาท่านสร้างวัตถุมงคล สร้างถาวรวัตถุเพื่อสังคมส่วนรวมทั้งทางโลกและทางธรรม โดยเฉพาะการสร้างวัตถุมงคล นับได้ว่าวัตถุมงคลทุกรุ่นของหลวงพ่อที่ท่านอธิษฐานจิต ปลุกเสกนั้นเป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครอง เต็มเปี่ยมไปด้วยพุทธคุณอย่างแท้จริง